อกว่าคำไหนมีประโยชน์ คำไหนมีเป็นขยะ The Chef is back ว้าว เมนูสุดฟิน หน่อไม้ฝรั่งขาวอวบๆ คำนี้อะไรคือคำดันของคลิป คลิปนี้คนจะเห็นคลิปเราได้อะไร เขาตอบโจทย์แก้ปัญหาเรื่องอะไร หรือว่าเขาอยากมีความรู้เรื่องอะไร เรามีในชื่อคลิปไหม ถ้าเราไม่มี เราก็ไปเติมค่ะ แค่นั้นเองค่ะ การบ้านสำหรับวันนี้นะคะ โอ้ยอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะคะ Chismetic เหรอ อ่านถูกไหมคะ อ่านผิดก็อภัยกันเด้อ Lonely in Paris ปารีสในวันเหงาเหงา คำนี้คำค้นหาว่าอะไร คนจะไม่เห็นคลิปเราเลยนะคะ ถ้าเขาไม่มากดคำคำนั้น คำว่าปารีสในวันเหงาเหงา โอ้ยพรุ่งนี้เดี๋ยวบิ๊กโบตื่นมา ฉันอยากดูปารีสในวันเหงาเหงา ฉันก็เลยไปพิมพ์คำว่าปารีสในวันเหงาเหงา มีกี่คนคะ ในโลกนี้ คนที่เห็นคลิปเราแบบนี้ เราตั้งชื่อคลิปแบบนี้นะคะ เอ้า แล้วทำไมมันมีคนดู มันมีคนดูค่ะทุกคน เพื่อนเราหนึ่งแหละที่เห็นคลิปเรา เราไปดูคลิปใคร เขาก็มาดูคลิปเรา นั่นแหละค่ะหนึ่งในวิวของเรา แต่คลิปเราส่งออกข้างนอกไม่ได้แน่ๆ เพราะคลิปเราขาดคำค้นหา เพราะฉะนั้นได้ความรู้วันนี้แล้ว เอาไปเติมนะคะ อันนี้ได้นะคะ คลิปนี้ได้นะคะ ชื่อสถานที่ว่าอะไรไม่รู้ แต่เที่ยวชม เที่ยวหมู่บ้านสวย ริมแม่น้ำไมน์ ชมวิวริมแม่น้ำ ชมปราสาทสวยๆ คลิปนี้ได้ละ คำว่าหมู่บ้านสวยๆ แม่น้ำไมน์ คำว่าแม่น้ำไมน์ สถานที่ที่มันเป็นชื่อ เราเรียกว่าเกาะชื่อสถานที่ดังค่ะ แม่น้ำไมน์ใครๆก็รู้จัก พอมีคนพิมพ์คำค้นหาว่าแม่น้ำไมน์ ให้เขาเห็นคลิปเราให้ได้ เติมลงไปค่ะ คลิปเราจะเห็นอะไรในคลิปนี้บ้างนะคะ คลิปเราจะตอบโจทย์อะไรในคลิปนี้บ้าง เท่านั้นเองค่ะ คลิปเราก็จะมีคนมองเห็นทันที เท่านั้นเอง ทีนี้การใส่ประโยชน์และการแก้ไขปัญหาเราทำอย่างไรได้บ้าง เช่น เราไปเที่ยวแม่น้ำไมน์ เราไปยังไง เราขับรถไปเอง เราก็บอกเลยค่ะว่าขับรถบนถนนสาย หรือเราขึ้นเรือไปค่ะ ขึ้นเรือที่ใส่ลงไปค่ะ คือคลิปนั้นมันจะตอบโจทย์ใครได้บ้าง แค่นั้นเองค่ะทุกคน นี่เป็นไอเดีย เวลาเราจะทำคลิปอะไรก็ตาม เราอย่าคิด คือคนที่เขาทำช่องไม่มีความรู้ แล้วแต่เขา เขาจะดังและจะปังเมื่อไหร่ มันแล้วแต่โชคลาภวาสนา แต่คนที่ทำคลิปแบบมีความรู้ เรารู้แล้วว่าคลิปแบบไหนคนจะดู เรามีความรู้ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะถ่ายคลิป เราจะพาไปชมหมู่บ้านสวยๆ ริมแม่น้ำไมน์ เราก็ได้แล้วค่ะ แม่น้ำไมน์อยู่ที่ประเทศอะไรคะ คุณเจี๊ยบ <laughs> นี่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยนะคะ ออกตัวก่อนเลยนะคะ เห็นไปเที่ยวฝรั่งเศสก็จะขอพูดมั่วๆไปก่อนนะคะว่า เที่ยวฝรั่งเศส เยอรมนีค่ะ โอเค เที่ยวเยอรมนี ชมหมู่บ้านสวยๆ ริมแม่น้ำไมน์ 2022 เที่ยวเยอรมันล่าสุดนะคะ หรือเที่ยวเยอรมันคนเดียว คำไหนบ้างที่เขาจะมาพิมพ์ค้นหาค่ะ เที่ยวแม่น้ำไมน์คนเดียว เที่ยวเยอรมนีคนเดียว หรือไปเที่ยวแม่น้ำไมน์ง่ายๆ คือคนที่เขาจะมาพิมพ์คำค้นหา อย่าลืมว่าเขาต้องมีปัญหาในตัวเองก่อนค่ะ เขาถึงจะมาดูคลิป YouTube ไม่มีใครตื่นขึ้นมาแล้วโอ๊ยฉันจะไปดู YouTube ทุกคนทุกช่อง ฉันไม่สนใจว่าช่องนั้นจะทำคลิปอะไร ไม่มีค่ะทุกคน ถ้าเขาไม่เป็น FC ของเราจริงๆ อย่างของวันเองช่องมาดามบ้านนาสวีเดน วันมี FC ของวันจริงๆ ที่วันหนึ่งจะมีประมาณ 3,000 คน ตื่นขึ้นมาแล้วพิมพ์คำว่ามาดามบ้านนาสวีเดน แล้วดูคลิปทุกคลิปของวัน นอกเหนือจากนั้นคือเขาไม่รู้จักมาดามบ้านนาสวีเดนเลยค่ะ แต่เขามีปัญหา หรือเขาอยากตอบโจทย์ เขามีโจทย์อะไรในหัว คือตื่นขึ้นมาเขาอยากรู้ว่า ผู้หญิงไทยในสวีเดนอยู่ยังไง เขาก็จะมาพิมพ์คำว่าผู้หญิงไทยในสวีเดน เขาก็จะเจอคลิปวัน นั่นคือโจทย์ เดี๋ยววันพาไปดูก่อนที่วันจะจบคลิปนะคะ คือเวลาเราทำคลิปเราต้อง